พี่น้องสวัสดีจ้ากลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บจ้าพาพี่น้องมาจกหอยลายเด้อจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งหอยลาย บ่ได้จกโดนแน่พี่น้องนี่เบิ่งแน่ พี่น้อง บ่อยากเว้า อยู่ใต้ดินน่ะพี่น้อง นี่ พี่น้องพี่น้อง นี่จ้ะ มึงเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ด้วยจ้ะ ตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้อง นี่ ป๊าดอีพ่ออีแม่ นี่มายามใดก็อีพ่ออีแม่พี่น้องเอ้ย นี่ คักแน่นี่ พี่น้องบ่เอา สวยเลือกได้ค่ะ สวยเลือกได้อยู่ใต้ดินพี่น้องเสียบเป็น สิบสิบล้านบักหอยสิบสิบล้านอันหอยลายพี่น้องนี่ บ่อยากให้เว้า พี่น้องเอ้ยพี่ ป๊าด โอ้ยหน่วยใหญ่พี่มึงแน่จ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่ พี่น้องจ๋า อืด โอ้
Oh, big.
โอ้ยบักใหญ่นึงพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่นี่ที่จริงก็เอาได้บ่เอาสวยเลือกได้จ้ะพี่น้อง นี่ มันบ่อึด มันบ่อึดพี่น้อง คนมาเอาอยู่ตลอดก็ยังใหญ่อยู่คือเก่าอยู่เลยจ้ะ เป็นร้อยล้านบักหอยพุ่นมึงแน่จ้ะพี่ พี่ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า อืด พี่ พี่ พี่น้องพี่พี่ เนี่ยจ้ะ นี่ติโอ้ พี่มาจมพี่ จกลงหม่องใดกะ บ่อืดพี่น้อง เดี๋ยวจะให้อันพ่อใหญ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย big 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 อุ้ยอุ้ย big big big
You take a lot.
จะให้พ่อใหญ่เอากล้องใต้น้ำมุดให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องพี่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ you know forget photo when I joke you can photo. พี่น้องจ๋าพี่ โอ้ย นี่จ้ะ นี่สิ
Okay. โอเค
เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอากล้องใต้น้ำมุดให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ เป็นๆ ทั้งนั้นเลยจ้า นี่ หอยแมลงภู่เป็นๆ นี่ เอ้ย หอยอัน เนี่ยจ้ะ เห็นคักเห็นแน่ เดี๋ยวจะจกให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
อุ้ย Big.